โดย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 โอ้ยมาเบิ่งผู้สาวดำหน้าครับ โอ้ย กล้าเพิ่นนี่บ่คือทางไทยเด้อเด้อกล้าเด้อ คันเทหน้านี่คักขนาดไหนวะคันเทหน้านี่วะ
คักว่า
มันหลามซอยไหมค่ะ
โอ้ย
อยู่เบียงบ่ได้เฮ็ดแล้วนี่แบบนี้
ฮะ แบบนี้
บ่ได้เฮ็ดบ่คัน
บ่ดิ
เฮ็ดนั่นแหละบ่ซ้อบ่
ปานเอาคันใหญ่ๆ
โอ้เฮ็ดน้องๆนี่
แม่
โอ้
โอ้น้ำนี่ก็บ่ธรรมดาเลยน้ำ ทักทายสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขครับ เราพะเลาะครับ โอ้มื้อนี้นะครับเฮากา ออกมาทางชายแดนนะครับลาวเวียดนะฮะ ที่บันดาลนี่เนาะไอเนาะ ด่านบันดาลครับ นะครับเฮากาตามจริงเฮาอยากไปเล่นนะครับชายแดนเวียดเฮาก็เห็นอยู่ครับแต่ว่าไปบ่ได้เพิ่นว่า เพิ่นให้ไปแต่ลาวกับเวียดนะครับเป็นบ่แม่นด่านสากลครับพี่น้อง เพราะนั้นเป็นด่าน เขาเรียกว่า ไอ้ จุดพ้นปลดชั่วคราวครับ เงื่อนไขตกลงระหว่างลาวกับเวียด นะฮะแต่ว่ามาเห็นพี่เห็นน้องนะครับโอ้ยกำลังเห็นหน้าเห็นหน้า สู้สดเก่งขนาดครับ นะ ผู้ใดสิมาเป็นไพ่เป็นเคยผู้บ่าวเลยครับโอ้ย ผู้บ่าวว่าเจ้าได้เมียแล้วบ่
ว้าวว้าวว้าว
ผู้ใดมาเป็นผู้ใดจะมาเป็นลูกไพ่ทั้งพี่นี่ขี้ข้านมาได้เด้อ เอ้ยดำหน้าบ่เป็น ยังบ่เป็นแล้วโอ้ยสุกลงคันแท่หน้าแหละโอ้คันแท่หน้าคักแหละพี่น้องคักคักคักป้านขี้ตมปั่นเตาเด้ อันนั้นเฮ็ดยังไอ้นะ
ปลาซ่า
ฮะนี่ขาวๆนี่ไหมนี่
นี่ฮะ เพชรพวกกานี่
ตกกาบ่
อันนี้เลยตัวนี้นะ เพชรพวกกา
กา
พวกอันกานั่นไป
โอ้อันนี้เฮ็ดไปนี่บ่
พวกเขาไปให้ ตัวนี้ก็พวกคือกันนั่นแหละ
บ่ว่านเฮ็ดตายใหญ่ๆเนาะ
บ่
ซ้ำนี่นี่อันแปลงน้อยๆนี่ดำได้ หลายปานใดนี่
แต่พ่ออันนี้อันเฮาเฮ็ดเฮาขาดนี่ ซ้ำอันเดียวกับน้ำคันมันหั่นนะนี่
โอ
ประมาณ 3นานี่
้ ไอ้ซ้ำนี่ แปลงนึงนี่
มันจะเหลือมัน
เอาเข้าพันยังนี่ไก่น้อยบ่
บ่แม่นเขาอันนั้นซื่อๆเขาเวียดนะเขาอ่อน
น้ำเนี่ยมาใช้มันคือไหลตลอดเลย
เขาเอิ้นว่าเขาตำโหม
อันน้ำมาแต่ใส่อันนี้
อันนี้มาแต่เวียดนามเด้
น้ำเนี่ย โอ้มันน้ำข้าเจ้าตัวนี้ใช้น้ำนอกคุณตัวนี้
ใช้น้ำเวียดนามเลย
โอ้ธรรมดาธรรมดาดิโอ้พี่น้องเลื่อนกันนะครับพี่น้องทางเล่าวเขานะ เอ้เพชร
แต่ละปีก็เลยไม่เสียเขา เจ้าได้มันเป็นเอาฟรีเลยนี่
ฮะ
เพราะแม่น้ำฟรีเลยเสียภาษีเลย
บ่ เสียภาษีให้รัฐบ่
เสียภาษีเวียดนามนี่
ไอ้เพิ่นคิดจะไหนสักค่าน้ำไปดิ
มาได้เสียภาษีกับเขา
โอ้ นะครับนึกว่าเพิ่นใส่น้ำเวียดนามฟรีนะครับบ่แม่นเด้อ
แต่ว่ามันเหลือน้อย
แต่ครับอันนี้นะเพิ่นปล่อยมานะต่อยเรือกันครับข้อตกลงกันครับ อุ้ยนะครับเกือบเพิ่นคักขนาดครับพี่น้องครับ เกือบดู แต่ย่านนะครับเกือบเนี่ยโอ้
แห้งเลย น้ำมาสดเลย น้ำแห้งนะ
โอ้
เอาไปยำมึงลูก
เหยียบน้ำบ่ครับบ่
สวัสดีครับ
โอ้ยเราเกือบนี่ครับเห็นเป็นตะญาติครับเป็นตะญาติดิเฮ้ย โอ้ โอ้ครับพี่น้องครับ กำลังดำหน้าครับเนี่ย เดี๋ยวย่างไปเบิ่งเพิ่นดำหน้าก่อน ย่างไปเบิ่งผู้สาวดำหน้าก่อน โอ้ย ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็เฮากะ เอาเบิ่งผู้สาวดำหน้าครับ โอ้ย เอาเบิ่งผู้สาวดำหน้าขอถ่ายรูปเลยเด้อ โอ้โธ โอ้ยโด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 ยโอ้ยมาเบิ่งผู้สาวดำหน้าครับ โอ้ย กล้าเพิ่นนี่บ่คือทางไทยเด้อเด้อกล้าเด้อ โอ้ย
เดี๋ยว
คันเทน่านี่คักขนาดนี้วะคันเทน่านี่วะ
คักว่า
มันหลามซอยไหมค่ะ
โอ้
โอ้ย
มันหลามซอยเลยค่ะ
อยู่เบียงบ่ได้เฮ็ดแล้วนี่แบบนี้
เฮ้ยแบบนี้
บ่ได้เฮ็ดบ่คัน
บ่ที่
เฮ็ดอะไรบ่ซอบ่
ปานเอาคันใหญ่ๆ
โอ้เฮ็ดน้องๆนี่
นี่
โอ้
โอ้ยน้ำนี่ก็บ่ธรรมดาเลยน้ำก็จากเวียดได้น้ำนี่ อุ้ยมือล่มนี่ น้ำนี่ พี่น้องลาวเฮ็ดน้ำนะครับใช้น้ำจากต่างประเทศ ก็เริ่มขนาดเลย โอ้ยเห็นนะครับไอปีไอหน้าปีได้ลายไปไหน ได้ก็ลายชอบใช่บ่
ประมาณ20เป่านี่แหละมันนานหน่อยเด้
เจ้ามีลูกสาวจะคนนี่
อันนี้ครับ
โอ้ยบ่ให้ลูกชายค่อยมาใกล้ดอกมันลูกชายค่อยมันสิดำหน้าบ่ไหว
ปลาน้องเม็ด
ยันลูกสาวเจ้าสุกลงขี้ตมหมด
ปลาน้องใส่เม็ดนี่นะ
จุลามหน้ามีลูกสาวไม่โอ้
ลูกสาวไปเวียงแล้ว
มาเด้อผู้บ่าวเด้อมาจะว่านะพี่เด้อมาดำหน้าช่อยไม่เท่าเด้อ
ไม่เท่าเลย
ช่อยผู้ชาวเด้อ
ไม่เท่า
แต่ว่าขันดำหน้าบ่เป็นละชูชนบ่เก่งเลยจะมาใกล้แถวนี้ ที่ขี้ต้ม
เจ้า
อย่ามาไก่แข่งหัวพันเด้อคนอะไรลำหน้า
ไม่เท่าหานามาเด้อ
มาเป็นเคยหัวพันเลยโอ้
อยากเปลี่ยนอยู่อยากเปลี่ยนอยู่อยากเปลี่ยนอยู่ไม่เท่า
มาเปียเลย
หานามาเด้อหานามาเด้อ
แม่เฒ่าจะเป็นเจ้า
ไอ้มันกระยังนี่ยังไงฮะ ไอ้พวกยังฮะน่ะ
เอาบอกไว้
เบอร์โทรศัพท์บ่หัน แต่โทรศัพท์ดังได้ฮะน่ะโทรศัพท์จิตตกแล้ว พันนี่อันนี้ไอ้พันนี่อันนี้เข้าพันยัง ไก่น้อยบ่ ปอเปะ
แปะ มาจากเวียด
โอ้
เอาแปะแปะใส่
บัดนี้ไอ้ อันน้ำนี่ค่าน้ำภาษีน้ำนี่เท่าไหร่บัดนี้
มันแบบ นานๆนี่มัน เวลาปืนโซ่เขานี่
โอ้ ยอันนั้นต้นมะม่วงเนาะท่านเนาะ ขอบใจหลายได้เด้อ
ใจเด้อ
ไม่เท้าขอบใจหลายเด้อชาวเด้อ
น้ำสาขเจ้าบ่
โอ้ชีวิตตกกันแท้เนี่ยตายแล้วล่ะนี่นะ โอ้ยมันรักยังอันนี้รักยังอันนี้ โอ้ย
ลักไม้
เขาเตะเขาเตะ
เอ็ดขนาดอ่อนนะเขานั่นไม้ไม้คนยีด
เฮ้ย บ่ให้คนเหยียบ
เอาก็เอ็ดขนาดอ่อนนะเขาเอ็ดขนาดสั่นใช้
มีฝาบ่ ลักป่าเลยได้นี่ไม่เท่าเอ้ยเอาเลยได้ปลานี่ <laughs> เป็นชายแดนเวียดครับชายแดนเวียดนาม นะ72 กิโลนั่นยังไง ช่อน 72 กิโลอีกอย่างพี่น้องเนี่ย <laughs> ลบแล้วครับลบแล้วลบแล้ว อันนี้ก็เป็นสวนลำไยครับพี่น้องครับ ลำไย มะม่วงครับอุ้ยสวัสดีครับเห็นบ่ครับพี่น้องครับ แต่พี่ให้ดอกมาเด้อที่บ้านด่านเด้อพี่น้องเด้อมาทางพี่สาว เขาเตะเขาเตะครับพี่น้องครับ ขัดแท่หน้าครับพี่น้องครับสุดลูกหูลูกตาเลย อันนี้เป็นด่านเวียดครับพี่น้องใช่แดนเวียด ขามด้านนี้ไปก็เป็น เวียดนามครับ โอ้ย พี่ดำหน้าท่านพี่ โอ้ยให้หน้าเจ้าคือคักเลยนะ เจ้าคือว่าลงไปดับจ้ะ
ขอจะสื่อมาแหละ
บ่ จ้ะ ผู้ใดไอ้สามีเจ้า
ไปขับรถนะ
โอ้เรา สู้ชนเก่งขนาดเจ้าเนี่ย ให้หน้าเจ้าทั้งวัดบ่เลย ตั้งแต่ไสนี่นะ
อาลำพูนไป
เหตุเธอที่สองนี่เนาะนี่เนาะ น้ำมาแต่ไสนี่
มาแต่เบียด
บ่ อุ้ย เจ้าเป็นคนบันดาลนี่เลยบ่
บันเบีย
บันเบีย
มาเฮ็ดนาอยู่พี่
โอ้แต่ว่าได้เช่าเพิ่นบ่
บ่
เป็นหน้าผัวเจ้า
หน้าพ่อแม่
โอ้หน้ามูล นะครับพี่น้องครับ อันนี้เนี่ยเพิ่นบ่ดำบ่นี่
อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะของผู้หนึ่ง
อันนั้นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นยังคือเฮ็ดแบบนี้คือเฮ็ดอันน้อยแท้นี่
มันเลิกไปเพียงนี้
ฮะคือบ่เฮ็ดเต็มเลยนี่หรือว่าน้ำมันบ่อยู่บ่
อืม
มันสั้นบ่
แม่
โอ้นี่นะครับมันสั้นครับเพิ่นเฮ็ดสะกอกสะแงกนะคลาสสิกนะครับเฮ็ดคลาสสิก คันเฮ็ดซื่อหลายก็บ่งามเนาะ ถ้าเฮ็ดแบบนี้ก๊อกๆแก๊กๆนี่งาม โอ้มี
อยากกินข้าวเลย
มีเจ้าอามของเจ้าบ่นี่ เห็นบ่ ข่อยเบิ่งให้เด้อแจ้วนี่เด้อ โอ้ยครับไปดูครับประหยัดส่ำใดดิ เฮ็ดงานเบิดมื้อเบิดเว้นนี่กินข้าวจำแจ่วดิเขาห้องแก้วอย่างนั่งนี่ สอนนี่แก้ว
เจ้าลาล่า
แก้วหัวโปก โอ้ยแก้วละล่าโอ้ย ขอใจหลายนั่งไปเดี๋ยวครับพี่น้องครับพาพี่น้องไปเบิ่งด่านเวียดท่านเอง ครับพี่นะครับ อันนี้ก็เป็นชายแดนเวียดครับ ทางฉีออกไปเวียดนามนะครับไปเวียดนามคราวนี้นะครับฝากพระพุทธเป็นเวียดนามครับฝากคดีมาฟังลาวครับแต่ว่าจุดตรวจคนเข้าเมืองทางลาวทางคุณครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ นอกจากสองสัญชาติลาวกับเวียดและสิเข้าบ่ได้ครับพี่น้อง ได้เห็นอะไรดีหลายๆอย่าง นะครับพี่น้องได้เห็นอะไร ถ่ายรูปบ่ ก็เห็นอะไรดีหลายๆอย่างอุ้ย แบ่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 ครับ คุณยายเอ้ยเห็นยังเรียกแบ่บ่ยาย
เออ
เอามันคือมีหัวอยู่ยาย คือมีหัวอยู่สะคือได้เลี้ยงมันสะ
มีหัวสลมหนองค่อยใน
เอาขังมันห้อนย่ามเพิ่นขังมาดิไปเลี้ยงมาแล้วบ่นี่
เลี้ยงมาแล้วค่อยนี่
เอาไปเลี้ยงทางไหนยายเนี่ย
ปล่อยตะกวางอีลาลี
โอ้บ่คือมีตัวพี่ๆเถอะวะ หญ้าหลายเนาะ
เออ
ครับไปคุณมันแม่ม่านบ่นี่
เออ มา
มันออกลูกเธอนึงได้จักตัวใหญ่นี่
เฮ้ ไม่เอา
ฮะ
ตัวอะไรเนี่ยเฮ้
โอ้
ยังตัวน้อยเลย
ขายเด้อขายจังไหนตัวซ้ำตัวน้อยนี่ขายตัวซ้ำไหนนี่ ขับเป็นขายนี่ตัวซ้ำไหนนี่ ราคาซ้ำไหนนี่เท่าไหนนี่
นี่ป่ะ
ตัว
ราคาป่ะ
แม่ตัวน้อยนี่
80กินอะไร
80,000 กีบ
80 90นี่หนูป่ะ
บ่ฮอดแสนเนาะ
มาตะเทิบจังหอดแสน
โอ้ซ้ำนี่ซ้ำตัวน้อยนี่
ตะเทิบกันดอกตะเทิบกันหอดแสนไป ไปซื้อตูนแม่นี่ได้เราบ่หดแขนนี่
ขายบ่แสนนึงนี่ตัวน้อยนี่ขายบ่แสนนึงนี่ <laughs> จะเอาไปเลี้ยงนะนี่
แม่นจะไปเอ็นมาอัน
ลูกละ ไปอยู่กับอีพ่อบ่
นี่เป็นขายหรอ เป็นขาย
เป็นจะขายแสนนึงนี่ไปอยู่น้ำอีพ่อเนาะ อันสองไม่ลูกนี่ไปเถอะเนี่ยยายนี่ขายดิแม่กับลูกนี่
อันมันแม่มันกระมันนี่อัน
บ่
ให้เอาลูกเลย
แล้วครับให้เพิ่นกินน้ำพักผ่อนครับยายเพิ่นมาแล้วครับยายบ่ได้เฮ็ดหน้าอันนี้บ่หน้าแซงนี่บ่
เออเวียดเอ
ยายเฮ็ดอยู่บ่หน้านี่
อันฟ้านี่แน่นะตั้งบ้านเต่าเฮาอีแน่
บ่
ฟ้าเต่า
แม่มันบ่กินข้าวบ่
บ่กินกระ
บ่กินเนาะมันบ่มักเนาะ มันมักแต่ยอดไม้พวกนี้ โอ้ย ครับพี่ล่ะ ไปฝากพุ่นนี่เวียดได้เนาะฝากพุ่นเนาะ โอ้นี่
ในทางอันดินอันเฮาก็มี
ดินเฮาฮอดไสดินเฮานี่
ดินเฮางานนี่มั้งแต่นี่
อันนี้ฮอดนี่บ่ฮอดศาลานี่บ่ อันผู้พุ่นละของเวียดบ่
ของเวียดเฮ็ดว่า
โอ้
อันตั้งเฮาก็มีอีกอันจะมีอีกก็คือ
ถ้าเฮาละมาทางพี่เนาะฝากศาลานี่มาพี่
มันชายแลนนี่อีชายแลน
อันป้านี่เป็นของเวียดหรือของลาวนี่
อันนั้นป้านี่เป็นของเวียดให้นะ
โอ้โหมันตัดไปทางนี้เนาะ
ตัดลงอีก ตัดมาเสาโกเยอะๆนี่เด้อบ่ ฟ้านี่ตัดมาเสาโก
มันมีหัวอยู่บ่ยายมันมีหัวบ่ ดินที่เฮาอยู่นี่ของลาวหรือของเวียดตัวนี้
ของเฮาอยู่นี่ของเวียดอีของเวียด
ของเวียดบ่เฮาอยู่นี่อันนั้นหน้านี่ของเวียดหรือของอันนั้น
หน้าเอียนอันเอียนอันเงินซื้อก็อีไปกับฟ้านี่เราของลาว
โอ้ซื้อก่อใด
ก็อีเลยก็เยอะเยอะอีเฮาตันหนา
ก่อเยอะๆนี่
เราซื้อถ้าก็เยอะเต่าเลย เอาไปอีกแม่นของลาว
ใช้ลักแดนมันอยู่ใส่ยาย
อาศัยลักแลนก็อีซื้อลักไป
โอ้อันนี้บ่ลักแดนนี่เดี๋ยวนี้เนาะ
อีละลักแลนไหน ถ้าอีลักแลนเราอีไหนเลย
แสดงว่าไอ้ ค่อยย่างเข้าไปเมื่อกี้นี่เป็นลาวเป็นเวียดเลยเนาะ
เอออันเป็นเวียดเวียดใจนี่
โอ้ ดีแล้วครับพี่น้องครับโอ้ย่างเข้าไปเวียดกันหน่อยกันเอามาถ่ายรูปไปดู ขอย่างเข้าไปเวียดนามจะกันบ่ต้องใช้อีหยัง
อันนี้เขาก็ไปอินปืนเดนมดอันนี้
มาน้ำเดียว
มาแล้วครับมาวัดเวียดแล้ว <laughs> เข้ามาเวียดแล้ว ไปพี่น้องครับ เอาไปให้ได้ย่ายไปดิ เอาไปให้ได้ไปดิ
เนี่ย
ไอ ตัวละแปด อันนั้นนะซ้ำนะ ตัวละ80,000นี่เนี่ย 80,000บ่ฮอดแสนบ่ฮอดแสนนี่ซ้ำตัวน้อย อันนี้80,000หน่อยยายเนาะ นี่ เฮ้ยตัวน้อยนี่80,000นี่ เรามาขาย <laughs> เออ 80,000 ตัวน้อย 80,000
เอาไป
ตึกๆดีวะ
เอาไป
โอ้ยไปได้ขึ้นไปน้ำเด้อไปเท่าเด้อเมื่อยเด้อ